สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ปาล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ปาล์มก็พาทุกคนมาชมถนนในซาปาเวียดนามนะคะ เท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ ถนนบ้านเขาก็กำลังปรับปรุงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นจากโรงแรมพึงนำโฮเทลที่ซาปานะคะ แม่ปาล์มกำลังจะไปทะเลสาบซาปานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปนะคะ จะเห็นว่าบนถนนเนี่ยมีน้ำไหลตลอดเวลานะคะ เพื่อชะล้างฝุ่นนั่นเองค่ะ นี่เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็กำลังจะไปที่ซันพลาซ่านะคะ อาคารสีเหลืองๆนั้นนะคะ ก็คืออาคารซันพลาซ่าที่จะพาทุกคนไปเทือกเขาฟานซิปันนั่นเองค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอรถขุดเจาะนะคะ ก็กำลังวางท่อทำถนนกันเลยนะคะ ใครจะมาซาปาช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเอาหน้ากากอนามัยมาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ แม่ปามไปวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ก็เนี่ยค่ะสภาพถนนหนทางในซาปานะคะ แล้วนะคะสำหรับทะเลสาบซาปาหรือซาปา Lake นั่นเองค่ะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ และก็มุมต่างๆให้เราได้ถ่ายรูปเล่นสวยๆนะคะ กลับมาจากเดินเล่นที่ทะเลสาบซาปาแล้วก็มานั่งชิลๆกันที่โรงแรมนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ แล้วเราก็นอนพักอีกหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเช้าของที่โรงแรมพึงนำโฮเทลนะคะ อาหารรสชาติโอเคนะคะ ก็มีให้เราเลือกมากมายเหมือนกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคในทริปซาปานะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะคะ ชื่นชอบคลิปแม่ปาล์มก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ